อยากให้ เอฟ ซี เบิ่งหลักฐานการยืนยันครับ เอฟ ซี ครับผมว่าอ่างวดที่ผ่านมานี่ แม่นแท้นะคนแห่งว่าไม่ออกได้เบิดบ้านครับ เพราะเลขตัวนี้แหละครับ เจ็ดเจ็ดแปดนี่แหละ อ่ะครับผม อันนี้คือหลักฐานยืนยันของเพิ่นนะครับนะเพิ่นได้ อืม เอา เอา อย่างนี้ก็งักจักหน่อยครับ นี่ครับ เจ็ดเจ็ดแปดแต่ว่าเขาเป็นตัวกลับเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับ ของปู่เข้าเป็นตัวกลับนะครับเด้อเป็นเจ็ดแปดแปดเจ็ด ครับตัวนี้ครับที่ครับผมเลข ก็เกือบเกือบเขา เห็นว่า เลขฝัน เลขฝันกับเลขกับแก้ห้องกับวิธีของเขาน้ำกันครับ เกือบ เกือบเขาสองตัวล่างอีกคือหกสี่นะครับเนาะ เอา อันนี้ก็เขาก็มีหลักฐานยืนยันไว้เนาะครับวิเพิ่นให้สองตัวล่างมาหกหกสี่ ตัดตัดสามตัวหอนเก้าหกสี่แหละครับพี่ผมแล้วก็กับแก่มาห้องบอกคักก็ท่านว่าก็เลยมั่นใจนะครับเนาะบอก ไม่ออกไม่ตนไปหลายคนก็เลยได้น้ำกันครับพี่ผมตุ๊กแกร้องเจ็ดแปดแปด แปดแปดเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดนะครับพี่ผมกลับไปกลับมานะครับเนาะอันนี้คือหลักฐานยืนยันนะครับว่าไปฟังงวดนี้เพิ่นจีว่าแดงจึงครึ่งนี่ฝันฝันอยู่ใสครับ เอฟ ซี ครับผม ครับผมกราบนมัสการครับปู่ครับ
ครับผม
สาธุ
กราบนมัสการครับผม
สาธุทุกคนทุกท่าน
ตามแนวทางของ
อืม
ปู่นะครับเนาะ
อืม
อืมก็ว่างวดที่แล้วนี่ก็ เห็นว่า กับแก่มาห้องบอกเนาะปู่
ครับแก้ห้องบอกว่าจะแม่นถือครับ
เออ
ครับแก่พุ่มนะครับปูเนาะ
โอ้
อืม
ภูมิมันล่ะ
อืม
ตัวฝันบ่แม่นสิว่าสันติเนาะ
ตัวฝันบ่แม่น
อืม
อืม ตัว
ฝันแล้วบอกไปแล้วบ่แม่น
อื
เออแต่ว่าก็ใกล้เด้อล่ะหกสี่อ่ะ
ม
เออหกสี่
อืม
เออ
มันสามหกเนาะ
ครับผม
อ่า
สี่หกกับสามหก
เออมันก็ผิดแต้มเดียวหนึ่ง
อื ม
อืมแต่ว่ากับแก้วบอกให้คักชัดเจนเลย
อืม
กับแก้โหมันก็โตบอกจนโตเลย
จะได้จะมาห้องคักปานนั้นเตี้ย
อืม
ห้องข้างห้องเลยห้องจน
เออ
อืม
จนว่ามัน มันเหมือนกับแก้แท้บ่พุ่นเด้เดี๋ยวนี้
เออ เออ
มันคือบ่ห้องเจ็ดแปดเจ็ดแปดขักสัตว์แท้
เออ เออมันคือว่าเก่าแน่บ่ที
เออก็
มันคือบ่
ปกติมันเจ็ดเก้าเหรียญมันห้องเนี่ย
บ่ เออมันแอปแอร์สิ F A F A
เออ
F A ไปจ้ะ
เออ
อืม
อันนี้มันเจ็ดแปดเจ็ดแปด
อ้าตัว
เออ
เจ็ดแปดมันสัตว์สัตว์
เออ
สัตว์จนเหลือเสือ
อืม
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 สัตว์จำนวนจนเหลือเสือว่ามันแมนเออต้องให้มันเสียงกับแจ้อยู่
จนจนว่าบ่แม่นกับแก่ว่าติ
อืม
<laughs> จนจับเอาประเด็นนั้นมาให้โยมหมดละบอกเลยตื่นมามือลุ้นมามือเศร้ามา
เออ
อ่า
โยมขึ้นศาลาก็บอกเลย
อืม
อ่า
อืม
ผู้ไปซื้อเลยก็มีได้บอกล่ะ
เออ
อ่ะ
อ่าบอกมือนั่นล่ะไปซื้อเลย
ลงจากศาลาเลยไป
ลงจากศาลา
เออ
ไปอาลาดหาจมผู้เป็นขายหรอก
เออ
อ่า
ได้
ไป
เออ
ได้เด้อล่ะ
ได้เลย
เออได้
เออ
ย่านลืมบ่นะ
เออ เอ้าแม่นอีหลีนั่นแหละเนาะ
บ่ บ่ต้อง
อืม
บ่ต้องรอผู้
รอด่วน อืมอืม
อืม
ผู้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 หลายคนนี่ลืม
เออผู้ร้อนนี่บ่ได้
ผู้รอนี่บ่ได้
อืม
ผู้แต่ฟังเมืองก่อนนี่บ่ได้
อ่าบ่ได้
เออ
อ่า
ลืมซ้ำแล้วบ่มักในส่วนมาก
เริ่มซ้ำ
<laughs>
เออ
อ่า
เออ
โตบ่มักบ่ถึกใจนี่
เออ
<laughs>
แหละ
แม่นอีหลีเด้
อ่าครับผม
ที่สำคัญคือบ่ถึกใจ
อืม
แม่นครับแต่สำหรับตัวบ่ถูกใจนี่เว้าไปจังได๋คนบ่มักก็บ่ได้คือเก่า
เออ แม่น
อ่า
บอกแล้วก็ก็บ่เอา
อืม อืม
อืม
คนที่สิได้นี่จูบเจ้าโลดดอก
อืม
ต้องเฝ้าหาซื้อได้จูบเจ้าเรา
แม่น
อืม
สองสามมื้อไปนี่ไล่ไปเรื่อยลืมไปเลย
อัน
อืม
บัดนี้ก็คือกัน
อ่ะ
อ๋อ
บัดนี้ก็
นี่เลย
ฝันฝันฝันใหม่ๆนี่ล่ะ
ครับผม
อืม
ฝันคืนวันพฤหัสที่ผ่านมานี่
ครับ
อ่า
โอ้ ว่าแม่นมีผู้ใดไปเขียนไว้ให้ก็แม่นอยู่ในในในฝันน่ะมีผู้เขียนไว้ให้
อ่ะ
อืม
ในฝันน่ะว่ามีผู้เขียนไว้ให้
ครับผม
ฝัน ฝันว่าพากันไปปลูกต้นไม้ต้นไร่นี่ล่ะ
อื
อืม
ปลูกต้นไม้ในสวนเป็นสวนเนาะ
ม
ครับ
ครับ
สวนคล้ายๆว่าสวนเกษตรผสมผสาน
อ
อืมื
ม
ไปนะ ไปกับไปก็บ่แม่น คณะอยู่วัดนี่ดอก
อืม
คณะบ้านดงคำ
อ่าบ้านอื่น
อืม
เออญาติโยมบ้านดงคำไป
เจ ครับผม
ไปครับพากันไปปลูกป่าไม้ซั่น
อืม
ไปก็เป็นสวนเขาเจ้าหั่นล่ะ
เออ
ครับผม
ปูเข้าไปน้ำเพิ่น
ครับ
อืม
เขาเจ้าก็ปลูกกันหลายคนผู้นั้นปลูกนั่นปลูกนี่เต็มอยู่ประมาณห้วยเหลียวเบิ่งจนสุดหูสุดตา
ครับผม
อืม
ที่ดินนั่นน่ะ
ครับ
ปลูกไปเบิด ปลูกกันยางน้ำก้นเขาเจ้าไปล่ะ
อืม
ยางไปเล่นน้ำเขาเจ้าไป ไปเบิ่งเด้บ่ไปซอยเด้
อ่าไปเบิ้งไปเบิ้ง
ไปเบิ่งไปเล่น
อ่าไปเบิ้งงานงานโยมเพิ่นปลูก
ในฝันน่ะ แม่นไปเบิ่งไปเล่นเพิ่นก็เล่นไปแล้วเพิ่นลมเมื่อยปู้ลมเมื่อย
อืม
โอ้ยมายืนมายางน้ำก้นล่าแล้วเมื่อยละสนุก
เออ
โอ้
ขอตัวไปพักผ่อนอยู่ในห่มกันเด้อสนุก
โอ้อืม
ย่างไปผู้เดียว
ครับผม
ก็อยู่ใกล้ๆเขาเจ้าหั่นละ
อ
ใกล้ผู้เพิ่นปลูกต้นไม้ต้นไหลอยู่หั่นละ
ืม
อืม
อืม
ปู่เขาไปนั่งอยู่ห่ม
อ่ะ
นั่งปั๊บ ที่แรกก็เหลียวเบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดเวียกอยู่เนาะ
อืม
วางฟังขวามือ
ครับ
อ่า
บัดนี้รถพอดีเหลียวเบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดเวียกแล้วรถเขาเจ้าเลยถามแล้วว่า ปู่ ห้วยมาแม่มาเฮ็ดซอยกันซั่นโอ้ยเฮ็ดเอารถปู่เมื่อยซั่นเนาะ
อ่า อ่า
อืม
ปู่สิไปพักผ่อนมันนั่งพักผ่อนก่อนซั่น เฮ็ดเอารถเด้อมันพากันอยากปลูกหยังก็ปลูกไปรถ
อ่า
อืม
พอดีเว้ากับเขาเจ้าแล้วหล่นหันมาทางซ้ายซ้ายมือเขานี่
อ่า ครับผม
อืม
เห็นเมืองเกิ้งอยู่
มึ
โอ้
เป็นยังปู
ต้นกล้วย ต้นกล้วยเขาเจ้าตัด ตัดเคิงแล้วมันบ่
ครับ
ครับ
ไปปลูกกันนะ
อ่าเขาจะไปปลูกลงไหม
ปลูกลงไหม
เขาจะไปตัด
ต้นกล้วยนั่นทอคูบเข้าเขานี่แหละ
โอ
ประมาณนี้ใหญ่เติบใหญ่จนสองมือกับมหุ่ม
้ อืม
ครับผม
กะกาบกล้วยก็เห็นกาบกล้วยอยู่เนาะทุกคนเนาะเพิ่นเพิ่นตัดแล้วเพิ่นก็ไปปลูก
ครับ
อ่า
อืม
ปลูกไว้รถตั้งคือเลออยู่ ปูแล้วหันไปไปเบิ่งต้นกล้วยแดงยี่คืงอยู่
ครับ
โอ้
หืม
แดงยี่คืงอยู่
แม่งหรือแดงปู
เลข
ว้าย
โอ้ ว่ามันอันยางมันไหลออกมา
<laughs> เออ
ปู่น่ะว่าผู้ใดมาเขียนไว้ซั่นเด้
โอ
บ่ว่าอย่างมันนี่ว่าปู่น่ะว่า
้
อืม
ผู้ใดมาเขียนเลขเส้นนี้ไว้
เออ
น่ะ
มันคือมาตัวปู่คักแท้บ่บัดนี้ซั่นดอก
โอ้ยากเลยต้นกล้วยที่เขียนติดนี่
เออ
ว่าแดงยี่คืงหั่นแหล้ว
โอ
เออ้
อืม
ตู้ใหญ่ซ้ำตู้ซ้ำห้วย เหลียวเห็นจนเหลียตา
โอ
ขึ้นเบิ่
้
โอ
งไงซ้ำไหน
อืม้ เต็มเลยว่าทอไหม
จนใหญ่จนแม่น
มันต้องใส่ขยายยาก
อืม อืม
แต่ว่ามันเลี้ยงเลี้ยงเลขน่ะเลี้ยงที่ยังเขาจุดธูปนี่
โอ้เลขคือเลขทูป
โอ้เรียกเรียกเลี้ยงลง
เนี่ยเลี้ยงลงมา
อืม
เลี้ยงลงมาเป็นแถวตรง
อืม
ครับผม
สามต้น เต็มเลย
โอ้
เอาเอาคือยังเอาสีแดงนะเขียน
ครับผมอืม
โอ้สีแดงพร้อม
เออเอาสีแดงเขียน
อืม
เขียนตัวใหญ่
อืม
อ่ะ
ปูเหลียวไปเห็นรถ เบิ่งเกิ้งอยู่ตู้มันเป็นเลข เลขเทวดาเขียนหรือว่าเลขคนเขียนเนาะมาตัวอีกแล้ว
เออ
อ่าอยู่
เนาะบัดนี้สนองในฝันผู้นี้เนี่ย
มัน มันแดงคักปานนั้นมาดิ
อ่า
ว่าในฝันนี่ว่าโมเมนต์
เออโยม
ครับ
มาตัวอีกแล้วเนาะสัน
เออคือโยมมา
อืม
คือแม่โยมมาเขียนไว้ฮะนะ
เขียน อ่าครับผม
โอ้
ตัวแดงยิ่งครึ่งอยู่
โอ้โยมเขียนตัวบ่วะดิ
เขียนตัวว่าเต็มต้นต้นกล้วยต้นนั้น
เออ
อ่า
อ่าต้นกล้วยก็ครึ่งหนึ่งเพิ่นก็ปลูกไว้เนาะ
ครับ
เขา
ครับผม
พันละทอดยอดซ้ำตัดไปออก
จะสิตัดปลาย เขาจะสิตัดปลายเนาะอ่าตัดปลายไปปลูกไหม
ตัดไปมันทันละทอดยอดดิ
อ่า
มันยังเป็นจุดปุดอยู่
ครับ
ต้นกล้วยนะ พันละ กาว่าปลูกไว้ไม่ไม่ฮะล่ะ
อืม
ครับ
ก็เลยว่าแนวมือนั่นไปปลูกต้นไม้นอนในฝันนะ
อืม
อืม
ว่าเหม็นพวกนี้มาตัวปูบ่สัน
เออ
อืม
เลยถามว่าก็บ่ถามแหงดอกเอ้ย พากันมาเขียนอหย่างไว้นี่ เขียนนี่อย่างเราบ่ฮู้จักนำเด้อเพิ่นว่า
อ่า
อืม
โอ้ยบ่แม่นบ่แม่นเทวดาให้บ่เนาะบ่เนี่ยคิดไปจังซี่เด้บ่เนี่ยในฝันน่ะ
<laughs>
อ่า
อืม
เบิ่งคักๆมันโลดเห็นเลขนั่นเลข
อืม
เก้าหกศูนย์
โอ้ เก้าหกศูนย์
เก้าอยู่บนหกอยู่กลาง
อืม
อ่า
ศูนย์อยู่หลักต่ำ
เก้า หกศูนย์
อืม
ว่า
ตัวแดงจึงครึ่งเลย
แล้วอยู่ข้างกันมีเลขสองตัวอีกดิ
เออ
ต้นกล้วยเดียวกันล่ะทางอยู่ข้างกัน
เออ
อ่า
อยู่ข้างกันไปเป็นโลกเลขตัวน้อยบัด
ครับ
ขังนั่นสิ
แม่นข้างมันต้นกล้วยใช่
ครับ
เออ
ต้นกล้วยตั้งอยู่บ่
ครับ
ตัวใหญ่ๆน่ะอยู่กลางกลางต้น
อืม
อืมเออ
กล้วย
อ่า
แล้วก็อยู่ข้างข้างๆนะ
อ๋อ
เป็นเลขน้อยๆแต่ว่าบ่แม่นสีแดง
เออ โอ
ครับ
้
จะออกสีน้ำเงินบ่เข้มปานใด
โอ
อื้ม
เอาบ่ได้เอาปากกาน้ำเงินมาปากกาดำนี่แหละ
อืม
เอา มันสิบ่ดำบ่เงินบ่น้ำเงินบ่ดำเป็นคล้ายสีเปียกของบักขามเลย
โอ
ครับผม้
หนึ่งกับห้าหนึ่งสี่กับหนึ่งห้า
หนึ่งทีกับหนึ่งหา
แต่ว่าตัวน้อยเด้
อืม
อันเลี่ยงกัน
เลี้ยงบ่เลี้ยงน้ำกรดเลี้ยงแถวลง
เงา
เป็นหนึ่งสี่แล้วก็หนึ่งห้าทั้งแต่ล่ะ
อืม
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 สี่หนึ่งห้า
เออยุงสั้น น่านะแมน ยุงสั้นล่ะเห็นในต้นกล้วยพอดีพอดีเห็น
อืม
เห็นแล้ววันนี้โตสีแดงน่ะ คอยลายลืบไป
โอ้ละลายไปเลย
อืม
ละลายไปเลย
โอ
แต่ว่าอันหนึ่ง้สี่หนึ่งห้ายังคงเหลือ
อ่า
เอ้า ขณะที่ฝันว่าห้วยมันลืบไปใส่เนาะบัดเนี่ยก็ว่าที่เหลือ
อื
อืม
ม
คือลืบมามันลืบแข่งกันเนาะเห็นแล้วเห็นฮะละคักบัดนี้คือให้ลืบไว้เถอะเนาะซั่น
อืม
อ่ะมันจำได้
อ่า
ครับ
มันจำได้ว่าเลขตัวนั้น
เพราะ เพราะมันตัวใหญ่เสียเหลือเกิน
ตัวใหญ่
อืมแต่ว่าหนึ่งสี่หนึ่งหานี่บ่ลึบ
ที่นี่ บ่ลืบ
โอ้
อืม
ตามบ่แม่นแดง
ครับ
อื
อืม ออกจากเขียวๆดำๆจักหน่อย
ม
ออกเขียวๆดำ
ไว้ดิ
อืม
อืม
ๆคล้ายๆเอาไม้ ไปขีด
เออ
ขีดเส้
คิดเปลือกไม่เห็นบ่
กาบกล้วยน่ะล่ะคล้ายๆเขาเอาไม้เอาอย่างไปขีดน่ะบ่แม่นบ่แม่นสีหมึกบ่แม่นสี
อ๋อ ครับผม อืม
สีทา
เออ
มันออกเป็นแบบมันหลบบ่บ่หลบ
อืม
แต่อันสีแดงนี่คล้ายๆว่าแล้วแล้วน่ะพอได้เห็นแล้วน่ะ
ครับ
มันหลดคอยละลายออก
ครับผม
ละลายออกคือยังถึงน้ำสาดใส่แล้วมันคอย
อื ม
เปื่อยออกนะ
เออ
อืม
อืม
ห่วย โอ้ยลืมไปแล้วว่าแมนแมนบ่เนาะมันคือมันลืมจังซี่เนาะซั่นเนาะ
โอ้ เห็นว่า ลึบออกไปลึบเบิดเลยบ่ปูบ่เห็นเลยบ่
แมน แมนลืบลืบลืบแล้วก็มีคราบแดงอยู่ซื่อ
อืม
โอ้แต่ว่าคราบแดงยังเหลืออยู่
คราบแดงมันเหลือเลขหังบ่เหลือ
โอ
อัน้ที่เป็นเลขบ่เหลือ
ครับ
อืม
เห็นแต่คราบมัน
อ๋อคล้ายๆสีมันละลายนี่วะดิ
สีละลาย พอดีเห็นแล้ว
อืม
อืม
เอาคือมันเพิ่นสิบังไว้บ่ ยังไงก็บ่ฮู้จักเนาะ
ที่บังยี่บอกให้เห็นคักบัดนั้น
อืม
เก้าหกศูนย์
ที่กับไข่กับข้าวอะไรตัวเนาะ
เออ ยังวะ
อืม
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 เอา
เก้า หกศูนย์
เก้าหกศูนย์ตัวเย็น
อ่าคณะภาคใต้คือจะศูนย์หกเก้า
ศูนย์หกเก้า
อืมครับผมสุขมาลำด้วยเป็นเศรษฐีครับผม
เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่ามันหลบ